สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของธาตุไฟนะคะ เป็นคลิปแรนดอม ในหัวข้อที่ว่าที่เขาเงียบไปนะคะเพื่อนๆเขาคิดถึงเราไหมเขาทำอะไรอยู่นะคะ คุณอาจจะอยากรู้ว่าที่เงียบไปเนี่ยนะคะเขาทำอะไรเขาคิดถึงเราไหมนะคะ เป็นไพ่พลังงานนะคะโดยรวมของธาตุไฟ ราศีธาตุไฟก็คือราศีเมษนะคะ ราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนู หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรา ส่วนวันที่นะคะก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว อธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาเลยนะคะ แต่ไม่ว่าจะดูแบบไหนดวงที่วางอยู่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ดวงคุณโดยตรงนะคะ อย่าเอาการดูดวงทั้งหมดเนี่ยไปทึกทักไปตัดสินใจว่าเป็นของเรา ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุด ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยมาฟังกันเนาะ นะใบแรกเลยธาตุไฟนะคะ ของคุณได้ขึ้นมา The Empress The Empress ผู้นี้นะคะ เป็นราชินีนะคะ เป็น The Empress ผู้สง่างามผู้เลอค่าเพื่อนๆเป็นเทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส แล้วยังแฝงมาด้วยคุณคงทำอะไรมาเยอะแล้วล่ะ เช่น ทั้งให้ความรักความซื่อสัตย์เอาใจใส่ offer คนรักของเรา ณจุดนี้นะคะไพ่ใบนี้มันสื่อได้ว่าเรานั่งบนบัลลังก์ของเราแล้ว เราคงไม่ทำแล้ว เพราะว่าถ้าใครรักเราเขาจะตามหา เขาจะง้อเราเอง เพราะว่าเราทำหมดแล้วไง จะให้ตามยังไงล่ะมันเหนื่อยมาเยอะแล้ว ที่ผ่านมาเก้าดาบคือความคิดเยอะคิดมาก toxic วิตกกังวลกับความรักความสัมพันธ์ นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่มีทางเลือกมีตัวเลือก เป็นคนมีเสน่ห์ก็ได้นะ เป็นคนที่คนสังคมจับจ้องก็ได้นะทำให้เขาอาจจะคุยกับใครเยอะแยะมากมาย แต่คุณอยากได้อะไรที่มันชัดเจน อยากได้อะไรที่มันเคลียร์นะไม่อยากได้อะไรที่มันคลุมเครือในความสัมพันธ์ หนึ่งเหรียญนะคะเพื่อนๆช่วงระหว่างที่คุณไม่ได้คือคุณอาจจะกึ่งรอแต่ไม่ได้แปลว่าเราจะโหยหาขนาดนั้น เราจะเริ่มต้นกับตัวเอง คุณก็มีความสุขดีนะธาตุไฟ ในพื้นที่ของคุณช่วงนี้คุณสวยด้วย คุณหน้าเด็กลงนะคะ บางท่านไปทำศัลยกรรมเล็กๆนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ แต่ว่า อันนี้ไม่ได้แปลว่าให้คุณไปทำนะคะ ก็คือแม่หมอทายตามไพ่ คุณต้องไปตรวจเช็คสุขภาพไปดูหมอจริงๆนะคะเนี่ยที่ท่านเป็นแพทย์เป็นหมอเนาะ แต่ว่ามีคนชมว่าคุณสวยขึ้นดูดีขึ้น คุณมีเสน่ห์คุณมีออร่านะเพื่อนๆมีคนมาคุยเยอะแหละ ตรงนี้นะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะรีบวิ่งไปหาใครหรอก นะคุณใหม่ก็เข้ามาคุย แต่แม่หมอเห็นคนเดิมๆ จะติดต่อวนกลับมานะคะเพื่อนๆมาดูกันก่อนนะ คุณก็มีความสุขดีในพื้นที่ของคุณนะช่วงนี้ มาดูที่ผ่านมากันนิดนึงว่าคุณเป็นยังไงบ้าง นะคะ ว่ามันใช่ดวงคุณไหมตรงกับใครบ้างนะคะ ที่ผ่านมาก็คือเมื่อวาน5วันที่แล้วเดือนที่แล้วเนาะ คุณอาจจะคุยกับธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ ไพ่ต่างประเทศต่างชาติขึ้นมาก็มีนะคะ บางคนคุยกับต่างชาติต่างประเทศธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คนเด่นคนมีชื่อเสียงก็ได้หรือเขาโปรไฟล์ดี นะคะ ตรงนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุน นะคะ ตรงนี้เนาะ6ถ้วยที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะ1เหรียญ นะคะ5ถ้วย1ไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะ Judgment ขออภัยค่ะ Justice ชาวตุลลัคนาตุล นะคะ King ถือเหรียญนะคะธาตุดินกันพฤษภมังกร Queen ถือถ้วยนะคะก็ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเนาะ นะคะ King ถ้วย Queen ถ้วยไพ่ออกมาคู่เลย The Hermit ชาวกันลัคนากัน1ดาบนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ ไพ่ The Death ราศีพิจิกลัคนาพิจิกมาชมกันเนาะว่าที่ผ่านมาเป็นยังไง คุณคิดนะคะว่าคนนี้เขาเหมือนคนที่มีพลังงานที่ทำไมเราผูกพันกับคนนี้จังคิดถึงเขาจังคุยกับเขาก็อยากคุยอีกวางไม่ลงทั้งที่ เราอาจจะมีคนคุยเยอะก็ได้หรือเขามีแต่คนคนนี้ก็คือ มีคล้ายๆว่าคุยกับใครก็ไม่เหมือนคุยกับคนนี้นะคะตรงนี้ขึ้นมานะ แต่ความสัมพันธ์เพื่อนๆนะคะตรงนี้ หมอว่าเขาวนๆไปๆกลับๆนะคะถ้าไม่ใช่คุณนะคะเป็นคนเก่าก็แปลว่าเขามีใครสักคนหนึ่งเป็นคนเดิมๆที่เคยคุยแล้วหายไป กลับมาหรือกับคุณก็ได้นะไปๆกลับๆตอนนี้ไปแล้วไม่มา <laughs> มาดูกัน5ถ้วยเป็นสถานการณ์ที่เศร้าและเสียใจยังคงนึกถึงอดีตที่ผ่านมาถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็ตัวเขานะคะเพื่อนๆที่ผ่านมา1ดาบเนี่ยคุณอยากได้อะไรที่มันเคลียร์มันชัดเจนนะคะ The Hermit คือเขาเงียบไปเขานิ่งไปเราต้องการคำตอบว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ อยากได้อะไรที่มันให้และได้รับพอๆกันเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณตามแล้วคุณอาจจะเคยนะคะ ติดต่อเข้าไปทักเข้าไปแต่เขาก็เงียบเขาก็นิ่งใส่เราหรือบางคนนะคะขัดแย้งกันพูดตรงเกินไปนะคะเพื่อนๆบางคนมีอีโก้ด้วยนะ ไม่ง้อคุณง่ายๆนะคะแต่สภาวะนี้มีคนเครียดและวิตกกังวลและนึกถึงคุณบางคนนะคะขึ้นมาหนึ่งไม้เท้ามีคนใหม่ๆเข้ามาแทรกบางคนอาจจะเคยเป็นแฟนกันแล้วอยู่กันเป็นครอบครัวพูดเรื่องอนาคตด้วยกันแล้วด้วยซ้ำแต่มีคนใหม่ๆเข้ามาทางสายงานสายเพื่อนคนใกล้ตัวหรือแม้แต่เป็นคนที่เขาคุ้นเคยคนรู้จักเพื่อนเก่านะคะ puppy love เก่านะคะคนดีลเก่าได้ด้วยนะคะตรงนี้นะคะมาดูกันว่ามาส่องกันว่า เขาเป็นยังไงบ้างนะคะคนที่เงียบไปเนี่ยแหละนิ่งไปนะเขาเป็นยังไง ถ้าเขาไป คุยกับใครเขาไปได้ดีมีสุขไหมอะไรประมาณนี้หรือเงียบไปเขาไปทำอะไรนะคะตรงนี้นะ อ่ะ3ถ้วยนะคะ ใบแรกเลย4เหรียญ นะคะ4ดาบเนาะ เงียบไปจริงๆด้วยนะคนนี้ The Emperor นะคะ7ดาบ7ถ้วย9ไม้เท้า คนนี้เป็นคนขี้ระแวงนะคะเพื่อนๆนะ1เหรียญ ควีนเหรียญ นะคะ10ดาบ แล้วก็ควีนถือถ้วยนะไพ่ใต้สำรับนะคะ คุณถูกปิดกั้นมีกำแพงกันไปหรือเปล่าหรือโดนบล็อกไหมนะคะ มาดูกันนะคะเพื่อนๆตอนนี้10ดาบถ้า ตัวเขานะคะถ้าเขาไปคุยกับคนอื่นเขามีคนคุยนะเขาก็มีคนคุยคนมาแอวคนมาจีบไปเรื่อยๆ นะคะแต่แม่บอกว่าคนที่เขาไปคุยก็น่าจะจบแล้วล่ะเพราะ10ดาบมันขึ้นนะคะความสัมพันธ์มันน่าจะคุยแต่ไปไม่รอดไปกันไม่ได้ นะ7ดาบเป็นคนที่แอบทำอะไรลับหลังหรือมีคนที่ทำลับหลังเขาคนที่เขาคุยใหม่ก็ได้ดีลใหม่ก็ได้ นะคะตรงนี้นะคนคนนี้นะเป็นคนที่กลัวความรักได้ด้วยนะคะเป็นคนที่ระแวงเป็นคนขี้สงสัยเพื่อนๆนะคะตรงนี้ขึ้นมาอาจจะเป็นคนไกลเป็นคนต่างชาติได้ด้วย The Emperor ราศีเมษลัคนาเมษ นะตรงนี้ได้ด้วยนะแม่หมอว่าถ้าคุณเคยเป็นแฟน เป็นคนที่อยู่กันมาแล้วคบกันนะแม่หมอว่านะคะเขาไปเจอใครสักคนที่ไปเริ่มต้นใหม่ไปไม่ได้ดี The Emperor นะคะเห็นไหมตัวคุณเป็น Empress มันเหมือนว่าถึงเขาไปคุยกับใครไปคบกับใครนะคะแรกๆเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม happy มีความสุขแต่พอหลังๆนะความทุกข์เริ่มมาเยือน นะคะมันไม่ได้สุขแล้วนะความสัมพันธ์มันเหมือนเขากักความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะไปคุยแล้วก็ยังอยากมีคุณแต่ไปคุยแล้วมันไม่ work อ่ะแม่หมอว่าเขาจะกลับมาคุยกับคุณเพราะ Emperor นะคะมันขาดคู่ไม่ได้คือขาดคุณคุณก็คือใช่ที่สุดคุยแล้วดีที่สุดนะคะตรงนี้ขึ้นมาได้ด้วยนะ มันบางช่วงบางเวลามันอาจจะขาดมันอาจจะมีช่วงที่โดดเดี่ยวหรือเหงาบางสิ่งบางอย่างนะคะ แม่หมอว่าจะมีการปลดล็อกและได้คุยกันเห็นไหมคะ The Judgment คือการปลดปล่อยคือการปลดล็อกทุกอย่างคือการคลี่คลายแปดไม้เท้านะไพ่ขยายคือการสื่อสารตอนนี้พวกคุณอาจจะมีกำแพงต่อการบล็อกกันไปได้ด้วย นะคะ คนคนนี้ค่อนข้างเก็บตัวด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะตรงนี้นะ เนี่ยนะคะเขาอาจจะไปคุยกับ เจอก็อาจจะสายงานสายเพื่อนที่อยู่ใกล้ตัวเขาเป็นคนเจ้าชู้พอตัวทีเดียวละนะคะตรงนี้เพราะว่าหรือดวงเขาเป็นคนมีเสน่ห์มีคนเข้าหาเขาก็ได้แต่ความสัมพันธ์แม่หมอว่าเขาอาจจะเป็นคนเคยเจ็บได้ด้วยนะคะเป็นคนขี้ระแวงเลยเหมือนคุยกับใครเลยเหมือนกล้าๆกลัวๆได้ด้วย หรือถ้าเขาไปเจอใครแม่หมอว่าอาจจะไปแล้วจบได้ด้วยนะคะเพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันขึ้นว่าจบนะคะเหนื่อย นะตรงนี้แหละแม่หมอว่าเขาอาจจะคิดถึงคุณ หนึ่งเหรียญไปเริ่มต้นใหม่ๆอาจจะคิดว่าใช่ละค่ะแต่ที่จริงแม่หมอว่าพอคบนานๆมันเริ่มมันไม่ใช่ละไม่มีใครเหมือนคุณ นะคะ ขอดูความในใจเขาบ้างนะคะ ถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณนะคะก่อนที่จะว่าเขาคิดและรู้สึกไงกับคุณเนาะไปดูก่อนว่าเขาคิดความในใจเขาอยากบอกอะไรคุณบ้างนะคะ หนึ่งดาบเด็กถือดาบนะแม่หมอว่าเขาส่องคุณอยู่ นะบางคนทัศนคติหรือคำพูดคำจาช่วงที่ผ่านมามีการขัดแย้งกันได้ด้วยหรือไม่เขาส่องเริ่มส่องคุณแล้วนะ คะ ตรงนี้ The Death นะคะ The Death คืออาจจะที่ผ่านมาเขาคิดว่ามันจบกันไปแล้วหรือเปล่านะคะในความสัมพันธ์เนาะ ไพ่ตรงนี้ Six of Cups แม่หมอว่า6ถ้วยเขายังคิดถึงนึกถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆกับคุณอยู่นะคะเขายังถือคุณไว้นะคิงถือถ้วยยังถือคุณไว้อยู่ในมือนะคะอันนี้6ถ้วยนะเพื่อนๆนะคะ นะไฟอาจจะอยู่นิดนึงเขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะถึงแม้ว่าอาจจะจบไปห่างไปช่วงนี้แต่ใจลึกๆเขานึกถึงคุณนะ คะคุณเป็นสิ่งที่ดีๆสำหรับเขานั่นแหละนะคะ ไพ่ตรงนี้นะ The Hierophant นะคะไพ่ราศีพฤษภลัคนาพฤษภ นะคะ King ถือถ้วย Queen ถือถ้วยแม่หมอว่าเขายังคิดถึงคุณยังคิดว่าคุณคือคนที่ใช่ไพ่ใต้สำรับเป็น Ten of Cups คุณก็คือความที่เติมเต็มเขามาก่อนช่วยเหลือ offer ทุกสิ่งทุกอย่างแม่หมอว่าเขาเริ่มนึกถึงคุณแล้วมาดูความในใจเขาบ้างนะคะ เขาคิดและรู้สึกไงกับคุณบ้างนะคะ คนที่เงียบไปนิ่งไปนี่แหละ ถ้าคุณไปเจอคนที่เขามีเจ้าของแล้วมีแฟนแล้วแม่หมอว่าคุณจะตัดนะคะคุณไม่เอา สี่ไม้เท้าค่ะใบแรกนะคะสี่ไม้เท้าคือความมั่นคง สี่ไม้เท้าคือเนี่ยค่ะ เขานึกถึงว่าคุณกับเขานะคะอาจจะเคยคบกันหรือพูดเรื่องอนาคตวาดฝันที่จะแต่งงานหรืออยู่ด้วยกันหรือไม่ก็อยู่ด้วยกันแล้วคุณคือความมั่นคงสี่ไม้เท้าเป็นเสานะคะเพื่อนๆนะเป็นบ้านหรือความอบอุ่นหรือความมั่นคงนะคะ เขาคิดว่าคุณนะคะเพื่อนๆ Emperor กับ Empress คุณกับเขาอ่ะเขาห่างคุณไปน่ะเขาก็ยังคิดถึงคุณนะเนาะนะคะมันเหมือนขาดบางสิ่งบางอย่างรอวันที่จะเจอคุณรอวันที่จะเติมเต็มไม่มีใครเหมือนคุณ นะคะ Queen ถือถ้วย ราชินีถือถ้วยใบนี้หมายถึงว่าเขายังรักและคิดถึงคุณอยู่นะคะเพื่อนๆจริงด้วยตรงนี้เป็น King ถือถ้วยนะคะตรงนี้เป็น Queen ถ้วย เห็นไหมคะ มันเหมือนว่าห่างคุณไปหรือคุณทั้งคู่ยังมีจิตที่ผูกพันคิดถึงกันอยู่นะคะตรงนี้นะมันเหมือนตัดไม่ขาดนะคะ เขาคิดว่ามันจบไปแล้วหรือเปล่าไพ่ The Death นะคะแต่ใจเขายังคงคิดถึงคุณ นะคะที่ผ่านมามันมีความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ชัดเจนนะคะตรงนี้ได้ด้วยเนาะ นะคะคิงถือถ้วยนะเนี่ยเห็นไหมคะขึ้นมาแล้วสำหรับนี้เดียวกันเนาะ เขาอยากวนกลับมานะเพื่อนๆนะคะอยากมาคบกับคุณอีกอยากกลับมาหนึ่งถ้วยอะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะคุณคือความรักความเติมเต็มและความอบอุ่นนะคะ ไพ่ The World คุณก็คือโลกทั้งใบของเขาเพื่อนๆไม่มีใครแทนที่คุณได้แต่ที่ผ่านมานะคะ Queen ถือดาบอันนี้เนาะธาตุลมตุลกุมเมถุนนอกนั้นหมออ่านธาตุให้หมดแล้วนะเขากลัวคุณไม่รับหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมานะคะมันมีอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างที่มีปัญหา นะคะ อันนี้ไพ่เด็กถือถ้วย ความรักที่ผ่านมันเบาบางหรือมีบางสิ่งบางอย่างนะเพื่อนๆตรงนี้นะคะไม่เข้าใจกันแต่ตอนนี้แม่หมอว่าเขาคิดถึงคุณนะไพ่แปดไม้เท้าเห็นไหมคะเขาอยากพูดอยากคุยอยากสื่อสารนะคุณ อันนี้นะ อยากกลับเข้ามาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหานะคะ อยากกลับมาเดินหน้ากับคุณเนาะนะคะ ตรงนี้ แต่เขาคิดว่าคุณคงมีคนคุยเยอะแยะหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ด้วยเนาะ คุณอาจจะเคย นะคะอยู่ด้วยกันแล้วเป็นครอบครัวก็ได้ ในวันเวลาที่ห่างกันไป ใจเขายังคิดถึงคุณ เขายังคิดว่าคุณคือคนที่ใช่ ไม่มีใครมาแทนที่คุณได้ เพราะคุณคือโลกทั้งใบของเขาไพ่ The World นะคะ นะเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ เขายังมีคุณอยู่นะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ The Emperor ผู้นี้นะคะ มันเหมือนคุณกับเขานะคะ จิตยังคงผูกพันกันเพราะคุณไป Empress มันค่ะ ตรงนี้อะแม่หมอขอดู action บ้างในความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะ แต่บางคู่นะคะ แม่หมอบอกเลยว่า เหมือนเรารักกันแต่มันเป็นอุปสรรคมันเป็นปัญหานะคะ มันเป็น กรรมบางอย่างที่ทำให้เราต้องพลัดพรากห่างเหินกันได้ด้วยนะคะโอ้ใบแรกเลย10ถ้วย ความเติมเต็มความอบอุ่น ความบริบูรณ์นะคะ ตรงนี้เนาะ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎแม่หมอว่าถ้าใครห่างกันไปมีโอกาสได้เดินทางมาเจอกันหรือเปล่านะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ขอดูอีกนะคะ King ถือถ้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ The Emperor นะ Queen ถือถ้วยไพ่คู่ออกมานะคะ ตรงนี้คู่กันขออ่านไพ่รวดเดียวนะคะ Hierophant ไพ่พระนะคะ หรือไพ่นะคะราศีพฤษภเนาะบางคนไปไหว้พระขอพรอะไรหรือเปล่า จะมีการติดต่อสื่อสารมา Wheel of Fortune นะคะโชคชะตาจะหมุนผู้คุณได้กลับมาคุยกัน กลับมาสื่อสาร นะถ้าจิตยังผูกพันกันอยู่ จะกลับมาพูดมาคุยกันนะคะเพื่อนๆนะเพราะยังไงผู้คุณสองคนก็ยังมีจิตที่ผูกพันยังคิดถึงกันอยู่ จะกลับมาอบอุ่นและเติมเต็มอีกครั้งหนึ่งถ้าท่านใดหมอพูดถึง คุณเป็นครอบครัวกันมาก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ หรือคุณเคยอยู่กันมานานนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยเนาะนะคะ คิงถือเหรียญนะคะ บางคนไปไหว้พระขอพร นะสี่เหรียญความรักความสัมพันธ์ยังมีคนที่รักและหวงแหนคุณอยู่นะ สองไม้เท้าการรอคอยสิ้นสุดสเตนการวนกลับมาหนึ่งเหรียญการกลับมาเริ่มต้นใหม่ นะคะ ไม่ว่าจะหนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญคุณเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเขา ถ้าใครเงียบนิ่งไปแม่หมอว่าถ้าสมมติเขาไปลองคุยกับใคร เพราะว่าเขาเหงาไงเขารู้สึกโดดเดี่ยว ลองคุยกับใครแล้วมันไม่เหมือนคุณ หรือเขาไปเจอใครแล้วไปเจอโลกใหม่ๆมันไม่มีคุณ แม่หมอว่าถ้าคุณเป็นแฟนเป็นครอบครัวนะเขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เพื่อนๆยังเป็นคู่กัน แต่ถ้าท่านใดเช่นคุณคุยคุณคบกับใครที่ผ่านมาคุณมีใจให้เขานะแต่คุณถอดใจเพราะว่าคิดว่าเขามีตัวเลือกทางเลือก แม่หมอว่าเขาอาจจะไปลองคุยกับคนอื่นแล้วมันไม่มีใครเหมือนคุณ อาจจะวนกลับมาคุยกันแล้วเป็นเรื่องเป็นราวเคลียร์ใจแล้วเริ่มต้นคบกันใหม่นะคะ ที่สดใสที่ดีงาม นะคะ เป็นเรื่องเป็นราวสักทีอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าคุณไปเจอคนจะมีเจ้าของแม่หมอขอบอกนิดนึงว่าคุณจะจบนะคะเพื่อนๆคุณจะเริ่มต้นใหม่อันนี้แม่หมอ นะคะไม่ได้พูดถึงคลิปคนโสดนะคะก็เลยพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับคนที่นิ่งเงียบไปนะคะซะเยอะแต่มีเกณฑ์ได้พบรักใหม่นะคะ ขอไพ่สรุปเลยแนะนำ ธาตุไฟนะคะท่านจะบอกยังไงบ้าง นะคะ1เหรียญนะคะขึ้นมา2รอบแล้วเนาะ ธาตุไฟมีโชคนะคะ <laughs> นะคะความรักจะเข้ามาได้ด้วยนะคะตรงนี้นะ คิงถือถ้วยนะคะ นะคะ The Judgment The Magician นะคะ2ถ้วยนะคะThe Sun เพื่อนๆใต้สำรับ The Sun สำรับนี้น่ารักน่าชังเลยแหละนะคะคุณนะคะเพื่อนๆนะถ้าใครมีปัญหา2ถ้วยนะคะจะได้กลับมาเคลียร์จะได้กลับมาคุยจะได้กลับมาพูดกันนะคะเพื่อนๆนะนะคะตรงนี้คุณจะมีเซนส์มีสื่อลางสังหรณ์แล้วว่าคนนี้คือคนที่ใช่แล้วก็เขาจะกลับมาเพราะจิตของพวกคุณผูกพันกันคิงถือถ้วยคือถือไว้อยู่ในมือนะคะมีโอกาสใหม่ๆเริ่มต้นใหม่นะคะตรงนี้แต่หมอบอกนิดนึงนะคะว่าถ้าคุณเป็นคนที่เจอเจ้าของแล้วมีแฟนแล้วแม่หมอว่าคุณจะจบแล้วคุณจะเริ่มต้นใหม่จะมีคนเข้ามานะคะ The Sun เห็นไหมคะคนที่เข้ามา offer ความรู้สึกเราคนที่โดดเด่นคนที่ใช่สำหรับเราเนาะนะคะขอบคุณมากมายนะคะ ธาตุไฟนะคะในหัวข้อที่เขาเงียบไปเนี่ยเขาคิดถึงเราไหมเขาทำอะไรอยู่แม่หมอว่าจะมีการกลับมาวนกลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาเริ่มต้นกันมาอีกครั้งหนึ่งขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะมีแต่สิ่งดีๆนะคะ